รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ภูมิใจเสนอ กฎหมายคลายเครียดปี 3
โอ้ยสายแล้วเนี่ยนี่ก็ว่าออกจากบ้านไวแล้วนะเนี่ยยังช้าอีกอุ๊ยแต่โชคดีพี่ตูนยังไม่มาเราเป็นคนมาไว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ โอ้หายใจก่อน
โอ้โทษที มาสายขอโทษขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรจริงๆก็ยืนไม่นานนะปวดขาแล้วเนี่ย
เห็นเธอเพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้แหละตอนฉันวิ่งมาเธอเพิ่งเดินมา
<laughs> บ้าจริงรู้หมดเลย
โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้โหรถติดมากเลยเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วจริงๆมันมีอุบัติเหตุเล็กน้อย
อ้าวอุบัติเหตุอะไรอะคะพี่ตูน
คือเมื่อเช้าพี่นั่งรถเมล์มาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเรือมันชนกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะเรือมันก็อยู่ในน้ำรถเมล์ก็อยู่บนถนนมันเกี่ยวกันยังไงอะคะ
ครับ คือเรือชนกันรถเมล์เลยจอดดู
อ่ะ
รถยนต์ข้างหน้าก็จอดดูมอไซค์ก็จอดดูโอ้โหขวางถนน
อ๋อ
ติดยาวเลยทีนี้
ทุกคนจอดดูกันหมดเลย
เดี๋ยวมาคุยกันต่อดีกว่าเรื่องรถยนต์รถติดเรือชนกันเนี่ยทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่านะฮะ
ได้ค่ะ เออ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายคลายเครียดปี
สวัสดีค่ะ ปี 3
3 กับเราสองคนครับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับ
และโบกี้พิมพิสารนวไสยศรีค่ะ
รายการเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจได้แบบง่ายๆ
อืม
สบายๆพร้อมทั้งได้สาระความรู้ควบคู่กันไปด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับจราจร
ครับ
พูดอย่างนี้อยากรู้แล้วสิคะว่าการจราจรเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหจริงกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรมีเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยนะฮะและผู้ที่จะตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะครับเขารอเราอยู่แล้วในช่วงหน้าไปพบกับเขาเลยในช่วงเปิดประเด็นครับ
เออ ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็น
คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อในช่วงเปิดประเด็นนะฮะอย่างที่เราเกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วว่าจะมาคุยกันเรื่องอุบัติเหตุจราจรนะครับและผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราในเรื่องนี้ก็คือทนายวิรัตหวังปิติพานิชครับพี่ทนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เอากว้างๆเลยเกี่ยวกับอุบัติเหตุจราจรอะไรบ้างฮะขอบเขตของการฟ้องร้องหรือการดำเนินคดีทางกฎหมาย
นะ
อืม
กัน
พวกเรื่องคดีจราจรเนี่ย
ค่ะ
ผู้เสียหายคือรัฐ
อา
นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปแจ้งกันเอง
โอ
นะครับ
้
อ๋อ
คือผู้เสียหายคือรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรถชนหรือว่าเรื่องของ การย้อนศรหรือว่าการไม่มีใบขับขี่ตรงนี้เป็นเรื่องความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย
อืม
ทำไมรัฐถึงเสียหายในเมื่อรถเราโดนชนนะฮะ
ทำไมคะ
ใช่ก็คือมันเรื่องนี้ครับก็คือว่ามันมีกฎหมายอยู่ตรงนี้มันไม่เหมือนกับในกรณีที่ไปการไปฉ้อโกงกันอันนี้มันเป็นเรื่องผู้เสียหายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไป
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับยกเว้นเรื่องอาจจะมีเรื่องที่เป็นความผิดส่วนตัวได้เช่นเรื่องที่มีการชนแล้วเราได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นผู้เสียหาย นะครับแต่ว่า
อืม
ในการชนเนี่ยรัฐก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องแยกกันมันอาจจะสับสนนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
รัฐเสียหายยังไงพี่รัฐขยายความเรื่องนี้นิดนึง
อืม
มันเป็นกฎหมายครับที่ว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐเนี่ยจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการที่เป็นผู้เสียหายนั่นแหละนะครับก็คือ
อืม
อืม
พอเห็นเหตุการณ์เขาก็ต้องแจ้งเขาต้องเป็นคนดำเนินคดีเองนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ไหนที่พบบ่อยสุดฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าในคดีจราจรก็เช่นการขับรถชน
อืม
ครับ
นะครับหรือว่าบางทีก็เรื่องของการที่ไม่มีใบขับขี่
อา
โอ้ใช่ใช่ใช่
หรือไม่ก็เรื่องการขับรถแต่บ้านเรานี่บ่อยจริงคือย้อนสอน
ค่ะใช่ค่ะ
เออโดยเฉพาะจักรยานยนต์
ใช่หรือบางทีเราถนนฟุตบาทนี่นะครับกลายเป็นถนน
จริง
นะครับบ้านเราไม่เขาเรียกอะไร
อืม
ไม่เคารพกฎตรงนี้นะครับก็
อืมหลายครั้งที่คนเดินเท้าต้องโดนบีบแตรไล่
ใช่
พี่โดนประจำเลย
เหมือนกันนะฮะ
<chuckles>
ใช่แต่เราไม่รู้จะทำไงก็คือเราเหมือนเราผิดไปเลยนะ
ค่ะ
นั่นสิ
ที่เราเดินเนี่ยก็ตอนนี้ก็เลยมันก็เลยต้องพยายามทำความเข้าใจกัน
เออ ก่อนที่เรานะคะจะไปลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของพรบจราจรกันนะคะโบกี้มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญค่ะคุณผู้ชมที่เขามีประสบการณ์ตรงเลยนะเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางด้านการจราจรค่ะขอเชิญคุณกัลยาจงรัตนชูชัยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุก
ดีคร
สวัสดี
คน
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดี
คุณ
ับ
ค่ะ
ทรายคุณทรายคุณมีทุกเรื่อง
<chuckles> เยอะมาก
คุณมีทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย
ก็ไม่ได้อยากจะมี แต่เรื่องวันนี้นี่เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะมีเลยนะ
ครับ
แต่มาเองตลอด
ค่ะ
เรื่องนี้เจอกับตัวไหม
สามรอบแล้วค่ะ
โอ้โหกลับตัวเลย
กับตัวเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ อันนี้เหตุการณ์เลวร้ายมาก แต่ว่าโชคดีที่คู่กรณีน่ารักค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถยนต์
อืม
ค่ะ
คือขับรถไปต่างจังหวัด
อืม
แล้วฝนตกพอดีค่ะก็เป็นรถเคยเห็นถนนเล็ก
ครับ
ๆ ที่เข้าไปต่างจังหวัดที่รถจะสวนกัน
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
วิ่งสวนเลนได้
วิ่งวิ่งสวนเลน
อืม
แล้วอยู่ดีขับเพลินๆค่ะ ก็เพลินเราก็มองตรงไปข้างหน้าเนาะ เราก็เห็นรถกระบะคันนึงหมุนเป็นวงกลมเข้ามาเลยค่ะ
อ๋อ
เหวี่ยงเข้ามาใส่รถเราแล้วใส่ขับอีโคคาร์รถบางเบามาก
อ๋อ
โห
ใช่ก็มาแบบเต็มๆเลย
คือเขาเสียหลักมาแล้วแล้วเห็นมาแต่ไกลหลบก็ไม่พ้นแล้วเนี่ยเห
ค่ะ
คือถ้าหลบนะคะ
รอ
ทางซ้ายเป็นเนินอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนทำถนน
อ๋อเป็นไหลทาง
อ๋อ
เป็นไหล่ที่สูงมากขุดทำถนน
คือไม่มีที่ไปแล้ว
ไม่มีที่ไปแล้วถ้าขวาเราก็กลัวว่า คันหลังจะมาแบบประสานงานกันอีก
ค่ะ
โอ้ซึ่งนั่นคือเสี้ยววินาทีนะฮะ
ใช่ก็เลยตัดสินใจว่าจับพวงมาลัยให้มั่น
อืม
คุณไปคนเดียวปะ
<laughs> ไปกับเพื่อน
โอ้โห
ค่ะ
เตรียมรับแรงกระแทก
อืม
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 ก็เต็มเต็มเลยค่ะ มีคลิปกล้องหน้ารถด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้โฮเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็คือขาจะเจ็บนิดนึง ขาเจ็บแล้วก็ปากข้างในแตกหมดเลย
อืม
อืม
โอ้โฮ
ด้วย ที่แตกนี่ไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุอะไรนะคะแอร์แบ็กค่ะ
ค่ะ อ๋อแอร์
อ๋อดีดขึ้น
เพราะว่า
แบ็ก
มา
ฝนตกมองเอาวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีใส่ก็ยื่นหน้าขับอย่างเงี้ย
อืม
แต่ด้วยความที่ ขับด้วยความมาไม่เร็วมากฝนตก
ครับ
ค่ะ
น่าจะสักประมาณ 40-60 อะไรอย่างเงี้ย
ขี่มอไซค์เหรอฮะ
<laughs> ใช่นี่ขนาด
เดี๋ยวนะมอไซค์ไม่มี Airbag
อ๋อไม่มีแอร์
ย่อง
Airbag
แบ็ก
ขนาดย่องแล้วนะขนาดใส่ย่องไปแล้วนะยัง
เออ ค่ะ
ครับ
เจ็บขนาดนี้ก็คือแอร์แบ็ก กระแทกหน้าเสย
แต่ถ้าไม่มี
อืม
คาง
แอร์แบ็กคุณอาจจะไม่ได้เจ็บแค่ปากไง
ใช่
อาจจะเป็นมากกว่านี้ไปแล้ว
จะมีสักกี่คนที่เห็นการทำงานของแอร์แบ็กแล้วมีชีวิตรอดมานั่งเล่าให้คนอื่น
เออแล้วเพื่อนๆ
อ๋อ
ฟังได้
ในรถคุณเป็นไงบ้าง
ก็เป็นเหมือนกันค่ะจมูก ก็
แต่ไม่มีใคร
เบี้ยวกันไป
ร้ายแรงอะไรมากนะตอนนั้น
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
อืม
สภาพรถล่ะ
สภาพรถเละเลยค่ะ <laughs> ไปต่อไม่ได้
โอ้ย รอดก็โชคดีแล้วว่า
ค่ะ
ใช่
งั้นนะฮะ
ใช
อ๋อ
สิ่งที่จะถามพี่ทนายวิรัตคือ
่ ถามพี่ทนายวิรัตคือถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ยใส่ต้องทำยังไงบ้างแต่อันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือคู่กรณีเขาน่ารักมากก็เลยไม่มี
ค่ะ
เขาหมุนมาขนาดนั้นคุณยังบอกเขาน่ารักอีก
ปัญหา ไม่ก็ยังลงมาถามไงเป็นอะไรเขายังแบบยอมรับผิดเป็นคุณลุงอะค่ะน่ารัก
<laughs> ตู้มเลยนะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ลุงเมาไหม
แล้วก็มากระลาดไม่เมาไม่อะไรเลยค่ะ
ออกแค่เสียหลักธรรมดา
เหมือนเสียหลักอาจจะเป็นเพราะยางเสื่อมสภาพ
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็ดีมากด้วยความที่เขาดีเราก็ไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรก็ ต่างคนต่างไป
ค่ะ
ประกันมาก็จบกันไปแต่อยากถามพี่วิรัตว่ากรณีอย่างนี้จริงๆแล้ว
อ๋อ
ไซควรจะทำยังไงบ้าง
จริงๆ โดยหลักก็คือก็ต้องแจ้งความนั่นแหละนะครับแต่จริงๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นขนาดเนี้ยมันก็ต้องเห็นตำรวจต้องมาแล้วล่ะนะครับก็ต้องมา
อืม
อืม
ดำเนินคดีให้ก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตำรวจก็จะตั้งเรื่องขับรถโดยประมาทอะไรก็ว่านไปนะครับแต่ว่าคดีก็ไม่ว่านส่วนคดีแพ่งเนี่ยก็เรื่องของการมีประกันละ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้การขับรถส่วนใหญ่ก็จะมีประกันก็ช่วยกันในตรงนี้ถ้าเราสามารถตกลงกันได้มันก็จบ
อืม
แปลว่ากรณีนี้เข้าทั้งแพ่งทั้งอาญาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีทั้งได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ ก็คือใช้บริการทางเขาเรียกประกันแล้วนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ตัดสิทธิ์คนที่เสียหายเนี่ยสามารถฟ้องเพิ่มเติมได้
อ๋อเคสแยก
อืม
อ๋อ
กัน
ใช่ใช่ก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
สามารถพอถ้าเกิดได้รับเขาเรียกอะไรการเยียวยาจากบริษัท
ค่ะ
อืม
ประกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้สามารถไปฟ้องเพิ่มเติมจากคนขับรถก็ได้
แยกเหตุการณ์กัน
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเกณฑ์มาตรฐานในการฟ้องเพิ่มเติมสมมุติว่าบริษัทประกันตีราคาให้เท่านี้อ่ะจ่ายค่าเสียหายให้ผู้ขับขี่ให้คู่กรณีไป
อืม
ครับ
เราควรจะเรียกเพิ่มแค่ไหนถึงจะเป็นเกณฑ์มาตรฐานครับ
ส่วนใหญ่เราจะเรียกก็คือเรียกจากความเป็นจริง เช่น สมมติว่าเราเรียกจากการประกันก็คือค่าซ่อมรถเราเรียบร้อย
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็จะอาจมองเรื่องการที่เช่นเราจะต้องเดินทางในทุกเช้าเนี่ยนะครับ
ไม่มีรถ
อืม
ไม่มีรถ
ค่ะ
เราอาจจะต้องไปเช่ารถเพิ่มเติม
ค่ะ อ
หรือืว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องไปรักษาตัวมากขึ้น
ม ค่ะ
และรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง
อืม
เช่นบางคนต้องไปศัลยกรรม
อืม
อ๋อมีค่าเสียหายเพิ่มเติมจากนั้น่
ใช ใช่เพราะมันไม่จบอะบางทีมันไม่จบเพราะว่า
ค่ะ
บางทีเรารักษาขนาดนั้นก็เบื้องต้นแต่ว่ามันต้องมีการไปทำศัลยกรรมอะไรต่างๆอีกก็ใช้เงินเยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็ต้องไปฟ้องกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ส่วนฟ้องที่ต่อเนื่องจากนี้เนี่ยต้องฟ้องกับทางทนายหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะ
นะครับ ดำเนินคดีก็คือต้องไปฟ้องส่วนตัวนะครับต้องและต้องฟ้องภายใน1ปี
อ๋อ ค่ะ
อ๋อมีอายุความ
นะครับ ใช่ต้องฟ้องภายใน1 ปีแล้วพอเราฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเขาจะ
อืม
เยียวยาหรือไม่นะครับเพราะว่าการเรื่องการขับรถโดยประมาทเนี่ยตรงนี้ก็มีเขามีโทษทางอาญาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าในคดีอาญาเนี่ยเดี๋ยวศาลก็จะถามก่อนว่ามีการเยียวยาความเสียหายให้กับผู้เสียหายหรือไม่
อืม อื
ค่ะ
ม
นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราผู้เสียหายเกิดไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ไปบอกศาลว่าไม่ได้เยียวยาเลยตรงนี้เนี่ยศาลก็จะลงโทษนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ในหลายๆคดีคือไปชนเขาแล้วเขาเสียชีวิตลงเงี้ย
อืม
นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปเยียวยาเนี่ยศาลก็จะมองว่ามีการเยียวยานะครับบางคนตัดเลยว่าเช่นเขามีประกันก็ปล่อยไปเลย
ต่างคนต่างไป
ซึ่งจริงต้องเยียวยาด้วย
ต้องเยียวยาด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่คุณไม่เยียวยาเขาเนี่ยศาลก็มองว่าคุณไม่เยียวยาเขาอ่ะ
อืม
มันแล้งน้ำใจเกินไปว่างั้น
ใช่เขา
เออ
ฮะ
ก็ลงโทษส่วนใหญ่ก็คือลงโทษจำคุกเลย
โอ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้ามีการเยียวยาแล้วคืออย่างน้องเนี่ยเขาเจอคนที่ใจดีอ่ะอย่างนี้ก็ว่างก็คืออาจจะช่วยไปแถลงต่อศาลว่าไม่ติดใจเอาความ
้ อ
ค่ะ
ตรงนี้ก็
ืม
อืม
ทำให้โทษอาจจะรอลงอาญาอะไรก็ว่านไป
คุณผู้ชมคะนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ตัวอย่างนะคะที่พี่สายได้พบเจอกับตัวเองนะคะรวมถึงเคสต่างๆที่พี่ทนายวิรัตนะคะได้บอกเราไปแต่ว่าเรามีอีกหนึ่งละครสมมุติค่ะซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุการจราจรเหมือนกันมาฝากกันค่ะไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อไหร่เพื่อนเรามันจะมานัดมาตั้งนานเนี่ยแถวนี้หญิงแจ่มๆนั่นเลยนะไม่รู้เมียจะให้หรือเปล่าเห็นบอกเมียดุด้วยช่วงนี้โอ้โห อ้าวแหมมาพอดีพอดีพอดี
มาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วช้านิดนึงช้านิดนึง
โอ้ยังไงเนี่ยเมียไม่ปล่อยเหรอ
เปล่าก็บอกเมียว่ามากินข้าว
อ๋อเมียก็เลยให้มา
ใช่ไม่งั้นไม่ได้ออกมาหรอกต้องกลับบ้านซักผ้าอีก
แหมแต่นานๆมาเจอกันทีนี่เอาสักหน่อยไหม
ไม่ดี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 เดี๋ยวเมียรู้
ร้อนๆนะ โอ้ยแต่กินแก้วสองแก้วมันไม่เป็นไรหรอก
มันจับเวลาไง
นี่ไงถ้าจับเวลาต้องรีบเริ่มเลย
มันจะดีเหรอ
ดีสิข้าวเคิร์มไม่ต้องกินมันหรอกนี่ดีกว่าจะได้คุยเรื่องความหลังกันหนุกๆเอางี้ลินเลยดีกว่าไปกินทำไมข้าว
แต่อยากกินข้าวมากกว่านะ เดี๋ยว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 จะดีเหรอ
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
ไม่เอา ไม่ดีไม่เอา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 
น่า แก้วเดียวแก้วเดียวหนุกๆนุกๆนุกๆเป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างสดชื่นนะ
ไม่เอา
ดีไหม
ก็ดีนะ
มาเราชนเลยดีกว่า สุดยอดเสมอ เนี่ยถือว่าเรียกน้ำย่อยเดี๋ยวพอเต็มแล้วกินข้าวอร่อยอร่อย
เออแก้วเดียวพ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 อ
ไม่นานไม่นานไม่นานแก้วเดียวแก้วเดียวแก้วสองแก้วเดี๋ยวกินก็หายเมียจับไม่ได้อีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยไหม
อืม โอเคโอเคโอเค
เติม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 โอ้โหยังเติมยังเติม
แก้วเดียวนะแก้วเดียวนะ
ไม่ได้กินนานสิเราเนี่ย
เออ
คอแห้งเชียวอ่ะโชว์อีกทีนึงโอ้
แก้วเดียวแก้วเดียว
แน่เป็นไงสุดท้ายก็ได้กินข้าวอย่างที่บอกเมียไว้
แหมมันก็อร่อยดีนะข้าวเนี่ย
เห็นไหมพอกินนี่ไปปั๊บมากินข้าวเนี่ยสุดยอด
มันก็อิ่มอิ่มดี
เอามานานๆเจอกันทีเมียไม่ว่า
ไม่ว่าแล้วตอนนี้
สบายอ่ะงั้นเราชน
กินเป็นยา เฮ้ยแดม เดี๋ยวเฮ้ยแดมเอาไม่เป็นเงี้ย
เป็นอย่างเงี้ยแหละปกติ
อ๋อ
ขับก่อนเลยละ
เอาจริงเหรอแล้ว กลับไปปะเนี่ยครับ
ไหว
โอเคโอเคเจอกันครับสวัสดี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 ครับ เออ อืม โอ้ยแย่แล้วด่านตำรวจ สวยแล้วไปไหนดีเนี่ยกลับทางเดิมดีกว่าไม่ได้กินผมหรอกจ่าวันเนี้ย
เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้อยู่หน้าด่านเนี่ยมาขับให้หน่อยดิเจอด่านอ่ะไม่มีใบขับขี่ไม่กล้าเลยว่ะ
ถึงเมาแต่มีสติ ไปแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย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 
แย่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมีรถชนที่หน้ารถว่ะโอ้ยเฮ้ยตายมั้ยน่ะเฮ้ยแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวลงไปดูก่อน
โอ้เจ็บโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้รถเป็นไรมั่งวะเนี่ย
เฮ้ย พี่เป็นไรป่ะพี่
ถามมาได้เจ็บสิจะบ้าเหรอ
เอ้า
จอดรถภาษาอะไรของคุณเนี่ยนี่มันที่ห้ามจอดโอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณน่ะขับรถย้อนสอนมานะผมเปิดไฟผ่าหมากด้วย
ก็เพราะคุณจอดอย่างนี้ไงผมถึงโดนรถล้มเนี่ยรถผมไม่รู้เป็นอะไรบ้างเนี่ย
คุณมีประกันเปล่าคุณเรียกประกันเลยดีกว่า
ไม่รู้แล้วไม่สนผมไม่ผิดผมจะเรียกประกันทำไมอ่ะ
เอา ไม่ได้ดิชนคุณก็ต้องเรียกประกันรถคุณมีประกันคุณก็ต้องมาให้ผม
จะให้ผมเรียกประกันอ่ะรถคุณเป็นอะไรอ่ะ
นี่ไง เห็นดูนี่ไงอ๋อรอยนี่ไม่ใช่รอยนี่รถไม่ได้ล้างรอยนี่ไง
ไหน ไหน เห็นไหมคุณจะให้ผม
โอ้โหเนี่ยมันรอยถลอกเนี่ย
ชดเชยค่าเสียหายยังไง
อ้าว
ก็มันเป็นรอยอยู่แล้ว
โอ้โห
รถผมนี่สิมาล้มเนี่ยมันต้องเป็นรอยใช
เดี๋ยวคุณโอ้โหกลิ่นคุณนี่
่
คุณดื่มมาใช่ไหม
ผมดื่มมาแก้วเดียวยังไม่เมา
โอ้โหเสียงอ้อแอขนาดนี้นี่หนีด่านมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เมา ไม่หนีผมแค่ยูเทิร์นกลับมา
โอ้โหตาย
ผมจะไปทางลัด
ผมว่าผมกับ คุณพูดไม่รู้เรื่องแล้วโอ้โหค่อยคุยยังเซเลย ผมว่าไปคุยกันที่ด่านดีกว่ามั้ง
คุยรู้เรื่องผมคุยรู้เรื่อง
ตายตายเอางี้คุณมีแรงยกรถไหวไหม
ไม่ไหวช่วยยกหน่อย
ไม่ไหว เอาแล้วคุณไปที่ด่านกับผมนะ
ไป
เอา
อ่ะ
มา เป็นไงล่ะรู้ยังว่าใครผิด
อืม
ทั้งขับรถย้อนศรเมาก็ขับ
อืม
เป็นไง
โถเพื่อน แกก็เหมือนกันแหละเราก็อยู่ด้วยกันเนี่ยมีรถไปส่งถึงบ้านสบายใจ ไม่ต้องขับรถ
โอ้
ไปด้วยกัน
ย วันนี้มันซวยอะไรขนาดนี้เนี่ยทำไมต้องมาเจออะไรกับคนอย่างเองวะเนี่ย
อืมไม่ต้องเกรงใจหรอกคนกันเองเพื่อนกัน
พอเองคนเดียวเนี่ยทำให้มานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ดีกว่ายืนหรือเปล่าล่ะเพื่อน
โอ้โหแล้วจะไปบอกแม่บอกน้องยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ต้องบอก จะได้หายโมโหกินไปอิ่มๆแล้วจะท้องมีสมองแล่น
เออก็ดี อย่างน้อยก็มีอะไรกินตอนติดเฮ้ยจะบ้าเหรอ
ละครของเราเป็นเรื่องของการเมาแล้วขับนะครับเหตุการณ์ที่เจอบ่อยๆบนท้องถนนแล้วก็โหสร้างเรื่องปวดหัวมากมายกลับมาถามพี่ทนายวิรัตดีกว่าว่าโทษของเมาแล้วขับกับมีสติสัมปชัญญะ
อืม
แล้วขับแล้วไปเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันเนี่ยมากน้อยต่างกันขนาดไหนครับ
คือจริงเมาแล้วขับโทษมันสูงกว่า
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็ยังสูงก็จริงก็ยังไม่สูงมาก
อืม ค่ะ
ยังไม่สูงอีกเหรอ
ในต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาสูงมากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเองด้วยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
กับคนอื่นด้วยนะครับตรงนี้ผมว่า
อืม
มันร้ายแรงมากนะครับ
โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อย่าง
ค่ะอย่าง
ใช่
คุณ
พี่สาย
อีกแล้ว
เห็นว่าคุณยังมีเรื่องอื่นอีก
ทำไมเยอะ
ใช่เหรอ
นอกจากเหตุการณ์รถกระบะหมุนเคว้งในช่วงที่
จัง
ใช่
แล้ว
บางครั้งก็คิดว่าตัวเองขับรถถังหรือเปล่า
<laughs> คุณเจออะไรมาอีกคุณเล่าหน่อย
โอ้ยเจอแบบคราวนี้ไม่ใช่คู่กรณีแค่คันเดียวนะคะน้องกี้
ครับ
ค่ะ
เป็น3คันเลยค่ะ
โอ
3 คัน
้ยทำแฮตทริก
ใช่ ซีกซ้ายขวาค่ะปั้งแล้วก็ดันไปชนข้างหน้าอีกทีค่ะ
เออ
คุณอยู่ตรงไหน
อ๋อ
อยู่ตรงกลางค่ะ
ตรงกลาง
เป็นตรงกลางพอดีเลยนี่เป็นคันเดียวกับคันที่แล้วไหม
อบอุ่น อบอุ่นมาก คันเดียวค่ะ รถถัง
ผมว่าขายทิ้งเถอะรถคันนี้
<laughs> ว่าก็ว่าอยู่นะคะว่าจะแต่พอดีไม่มีใครซื้อแหละคือเขา
แล้วตอน
อ๋
เปิดมาเจอหมดละ
นั้นเป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากนั้นดำเนินคดียังไงไหมครับ
อ
ตอนนั้นคือเป็นตอนตี 5ตอนนั้นกำลังขับรถไปทำงานขับรถไปสนามบินมันมืด
ค่ะ อืม
ครับ
ด้วย พอปึ้งปุ๊บ ด้วยความที่ชนบ่อยเนาะ
ไ
ค่ะ
ไม่
ม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจเท่าไหร่
รู้แล้วว่าเอ้ยอย่าเพิ่งรีบปลดเบลต์นะเดี๋ยวเผื่อคันอื่นมาซ้ำอีกแล้วเราจะแบบกิ้งอะไรเงี้ย
อ๋อ
คุณมีบทเรียน
มีบทเรียนมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น
ยอดเยี่ยมมาก
ก็นั่งสักพักหนึ่งก่อน แต่ระหว่างที่นั่งก็คิดว่าทุกคนจะหยุดคือไม่รีบลงจากรถไงคะกลัวคันอื่นมาซ้ำ
เราเป็นคนไปชน
เออ
ไม่ใช่ค่ะขับมาด้วยกันแต่2คันหลังไม่รู้เข้ามาจากไหนกันค่ะ ปึ้งสองด้านเราเลย
อ๋อ
อ๋
คือชนเราแล้ว
ขนาบมาพอดีชนกันแบบนี้
อ
ใช่อาจจะเฉียงนิดหน่อยไม่ได้ขนาบแบบแนวๆเป๊ะอย่างนี้แล้ว
อืม อา
ไม่งั้นคงไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้ว
ก็ชนคันหน้า ใช่แล้ว แล้วก็เลยแบบ พอเขาชนเสร็จเราก็ไม่กล้าลงจากรถทันทีเพราะเป็นถนนวิภาวดีค่ะรถจะ
อืม โอ้
อืม
เยอะ
รถครับ
ก็เลยยังไม่ลงแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่เราไม่ลงทุกคนกระจายหมดแล้วค่ะ
อ้าว
อ้าวคือทิ้งรถแล้วเขาก็หายไปเลยเหรอคะ
แล้วเขาไม่
หายไปเลยค่ะคันหน้านี่
หรือว่า เอ๊ะ
มีโอกาสที่จะแบบเอ้ยเราน่าจะ
คือขับหนีไปหรือว่าคนขับวิ่งหนีไป
เขาขับรถหนีไปหมดเลยค่ะ3 คัน
ทั้งที่เขาก็ได้รับอุบัติเหตุด้วยเนี่ยนะ
ใช่ซึ่ง
คันหน้าก็ไม่ได้ผิด
คันหน้าไม่ได้ผิดก็ไปด้วย
อ้าว
ก็เหลือเราคนเดียวอ่ะ
เขาไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหม
ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
แรลลี่อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวนะ
ที่รู้ว่า3
แล้วมั้ง
คันเพราะอะไรรู้ไหมคะพอประกันมาสีชมพูอันนี้แท็กซี่แน่
ค่ะ
อันนี้เขียวๆน่าจะกระบะ
อืม
โอ้มีหลักฐาน
<laughs> คือสีรถติดเลยใช่ก็เลยรู้ตอนแรกไม่รู้เหมือนกันว่ากี่คันแต่หลักฐานคือ3 สี
อืม
3 คัน
ค่ะ
อืม
ก็
งั้นอย่างงี้ก็คือเราก็ไม่สามารถแบบไปตามเจอรวมถึงเรื่องของการตรวจวัดแอลกอฮอล์นี่ก็ไม่ได้เหมือน่กัน
ใช ก็เลยอยากถามพี่วิรัตว่าถ้าสมมติว่าใจตอนนั้นคือถ้าทะเบียนมันชัดเจนหรือว่ามีใครที่จำทะเบียนรถได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ อา
จะสามารถเอาผิดกับคนขับได้ไหมแล้วเขาจะโดนโทษรุนแรงไหม
จริงๆแล้วเรื่องก็เป็นเรื่องการขับรถโดยประมาทนี่แหละเพียงแต่ว่าถ้าไปแจ้งความแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐาน
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนต่อไปนี้เนี่ยผมว่าเรื่องกล้องเนี่ย
อืม
สำคัญเนอะ
สำคัญที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะกล้องตอนนี้ควรจะมี3จุดแล้วนะ
เออ
3 จุดใช่
3
คือข้างหน้าข้างหลังแล้วก็
ข้างๆ
ในรถอีก
ค่ะ
ข้างในมีทำไมฮะ
นะครับ ในรถบางทีมีเรื่องทะเลาะกันอะไรเพราะว่ามีหลายๆคดีตอนนี้เนี่ยก็พิสูจน์กันในกล้องในรถแล้วนะ
โอ้
หมายถึงคนที่เดินทางมาด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ครับบางทีมันมีเรื่องการพูดอะไรกันในรถ
อืมต้องบันทึกเสียงได้
ค่ะ
ใช่
ในรถเรา
ด้วย
ใช่
ก็จะมีสายระโยงระยางไปหมดเลยด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้กล้องจำเป็นมากนะครับเพราะถ้าชนแล้วไม่มีหาพิสูจน์อะไรไม่ได้เนี่ยตำรวจก็คงไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะครับอาจจะต้องใช้กล้องในส่วนของ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ พื้นที่ใกล้เคียงอะไรเงี้ยนะครับก็ต้อง
ค่ะ
ซึ่งก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
บ้านเราแปลกนะมันเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นดัมมี่ไง
<laughs> ครับ
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นพึ่งตัวเองดีที่สุด
ใช่ใช่ครับผม
อืม ค่ะเยาะ
แต่ว่าอย่างกรณีนี้ถ้าไม่มีกล้องเนี่ยเราเอาผิดอะไรไม่ได้เลยเหรอฮะ
เออ
ก็ถ้ามันไม่รู้ว่าจะดำเนินคดีใครครับ
ถ้าเราจำทะเบียนได้อะ
ก็ต้องไปว่าอีกทีหนึ่งอันนี้
ถ้าเราจำได้
ค่ะ
น่าจะทำได้ถ้ามีจำทะเบียนได้จำรูปสีได้อะไรเงี้ยเราก็ไปดำเนิน
อืม
แล้วเขาจะได้รับ
คดีกัน
ค่ะ
โทษอะไรบ้างคะที่หนี
เบื้องต้นเนี่ยการชนเนี่ยต้องจำหลักนี้ไว้นะครับว่า
ครับ
ห้ามหนีนะ
อืม
ถ้าหนีนี่มีโทษก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็
โทษจากการหนีด้วยโทษจากการชนด้วย
ใช่ใช่โดยปกติแล้วกฎหมายมันจะเขียนไว้ว่าให้
เออ
เวลาชนแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ดูแลจะผิดจะถูกก็ต้องอยู่ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าขับหนีไปนี้ก็เขาเรียกว่ามีความผิดละแล้วก็จะได้ข้อสันนิษฐานก่อนว่าผิด
อืม
นึกออกไหมครับถ้าคุณหนีไปเนี่ยมันไม่มีข้อสันนิษฐานอย่างอื่นนะ
อืม ค่ะ
มันสอบพิรุธ
ใช
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือเราต้องมีหลักฐานละถ้าเกิดเขาขับหนีไปถ้ามีหลักฐานนี้ก็ดำเนินคดีได้
่ อืม
ครับ
นะครับ
อืมงั้นอย่างนี้ในเรื่องของละครที่ผู้เสียหายเนี่ยค่ะเป็นคนที่เมาแล้วขับแบบเนี้ยค่ะก็จะเป็นในเรื่องของบทลงโทษที่มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นเมาแล้วขับก็มันโทษมากขึ้นนะครับเรื่องหนึ่งก็คือมีแอลกอฮอล์แล้วก็อันที่น่าสนใจตัวนี้คือส่วนใหญ่
อืม
ยังไม่ค่อยจำกันได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เช่นอะไรพอ รู้ตัวเองว่าเมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ยอมให้เป่า
เออ อ๋อใช
เออ
เออใช่
่
เออพอเป่าแล้วโดนแน่
ไหมครับ ใช่แต่ตอนนี้มันมีกฎหมายมีอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณไม่เป่าก็ถือว่าคุณยอมรับ
อ
อ๋
อ๋อเหรือ
มคือ
อ
ใช่
ไม่เป่าเท่ากับดื่มมา
ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ยอมเป่าเราก็คือจะคือตำรวจสามารถกักพื้นที่ไว้ได้ก็คือรอจนกว่าคุณจะเป่า
อืม อ๋อบางคนบอกขอรอแป๊บหนึ่งนะสัก3 ชั่วโมงดื่มน้ำ
เออ เออ
รอให้หมดฤทธิ์
ก่อนค่อยเป่านะ
ใช่ร้อยหมดฤทธิ์ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้กฎหมายเขาเปลี่ยนละนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าให้คุณเป่าแล้วคุณไม่เป่าไอ้ตรงเนี้ยก็ถือว่าคุณมีความผิดละ
เออ
แปลว่าเราไม่สามารถรอเวลาได้แล้วถ้าเจ้าหน้าที่สั่งให้เป่าต้องเป่า
ค่ะ
ต้องเป่าเลยต้อง
เดี๋ยวนั้น
อืม
เป่าเพราะว่า
จะมารอให้แอลกอฮอล์ออกจากตัวก่อนไม่ได้แล้ว
เขา ไม่ได้ไม่ได้นะครับก็
อืม
เขาถึงบอกว่าต้องดำเนินการไม่งั้น
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นทุกคนไปอยู่ในบริเวณนั้นน่ะ
ก็ดึงเชงกันไป
อ๋อ
เออก็ไม่ต้องเป่ากันพอดี
เข้าห้องน้ำเสร็จโอ้โหแอลกอฮอล์
นะครับ
ค่ะ
เหลือแค่นี้กลายเป็นรอดไปอีกนะฮะ
อ่า ครับ
พี่วิรัตคะโบกี้สงสัยอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราขับรถไปแบบเนี้ยอย่างกี้ไปเจอพี่ทรายเกิดอุบัติเหตุสักตอนตี
อืม
5อย่างเงี้ยค่ะ
คุณยังจะเจอพี่สายอีก
เรา <laughs> แล้วเราขับหนีผ่านไปหรือบางคนรถชนแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปชนเขาไหมเราเลือกที่จะไม่ช่วยหรือเราเลือกที่จะช่วยอย่างเงี้ยค่ะเรามีเขาเรียกว่าข้อกฎหมายอะไรยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
อืม คือถ้าชนแล้วอย่างที่บอกครับมันจะต้องมาดูแล้วก็อยู่รอนี่แหละก็จะต้องก็มีการช่วยเหลือแต่ไม่ใช่ขับหนีนะครับถ้าขับหนีไปเนี่ยมันก็มีความผิด
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือคุณ
แล้วล่ะ
เดี๋ยวอย่างถ้าเรา
ชนหรือแค่ไปเห็น
เป็นผู้เห็นเหตุการณ์เรา
แค่เห็น
อ่ะ
ไม่ไปช่วยเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถ้าเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราสะดวกหรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนชนก็ต้องดำเนินการแต่ถ้าเห็นผมว่าก็
อืม ค่ะ เออ
อาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่รอนั่นแหละ
ไม่ได้มีข้อบังคับไม่
อ๋อ
ครับ
ได้เหมือนแบบเห็นคนจะเสียชีวิตแล้วเราไม่ปฐมพยาบาลมันคนละแบบกัน
อืม ใช่เป็นอีกเรื่องหนึงเพราะบางทีเราขับรถมาเราก็เห็นพอดีอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนชนเนี่ยอันนี้จะต้องอยู่ดูแล
อืม ค่ะ อืม
ยังไงก็ต้องอยู่
ใช่
อันไหนๆพูดถึงเรื่องกฎหมายจราจรแล้วยังมีอีกหลายข้อเลยที่เรามักจะเห็นบ่อยๆบนท้องถนนนะฮะ
ค่ะ เออ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยค่ะ
ช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วย
คุณผู้ชมคะมาอยู่ในช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยนะคะวันนี้ค่ะโบกี้มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศซึ่งรู้สึกแปลกใจมากๆวันนี้ก็เลยอยากนำมาถามพี่ธนาวิรัตน์นะคะว่าเคยอ่านมานะเขาบอกว่ามีเมืองเมืองหนึ่งในประเทศรัสเซียค่ะถ้าเกิดว่ารถของคุณเนี่ยสกปรกไม่สะอาดเขาไม่ให้เอามาวิ่งเพราะว่าจะทำให้เมืองไม่สวยแล้วก็มีโทษปรับถึง
ครับ อืม ครับ
1,300 บาทเรื่องนี้นี่มันเป็นมายังไงคะ
ครับ คือพี่เองก็ได้ยินมาเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคือ
ค่ะ เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบนะ
เพื่อ
ค่ะ
ครับแล้วก็
ทัศนียภาพที่สวยงามเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเวลาขับรถบนท้องถนนเนี่ยอย่าลืมว่าถ้ามันสกปรกมากเนี่ยมันก็
เออ ค่ะ
เคยเห็นว่าอย่างบ้านเราอ่ะมันจะมีคล้ายๆว่ามีรถเข็นอะไรสักอย่างแล้วก็ทรายมาเต็มเลยอะไรเงี้ยนะครับก็สกป่รกจริง
เออ อ๋อใช
อ๋อสกปรกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงรถที่ไม่ล้างอย่างเดียว
ๆเออ
อืม
รถที่อาจจะสร้างความสกปรกให้ที่สาธารณะด้วย
ใช่ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ
อื ม
ครับผม
ค่ะแล้วอย่างในบ้านเรามีไหมคะ
ถ้าบ้านเราใช้นี่หนักเลยนะ
คือบ้านเราเนี่ยมันก็ถ้ามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องการที่เราขับรถแล้วมีพวก พวกทำให้เศษอิฐเศษปูนอะไรหล่นอะไรเงี้ย
รถบรรทุกอะไร
รถ
อ๋อ
อย่างงี้
บรรทุกอย่างเงี้ยอันนี้มี
ค่ะ
ไหนๆพี่วิรัตพูดถึงเรื่องการทำของตกบนท้องถนนแล้วพวกรถที่บรรทุกเกินหรือของยื่นออกมาเยอะๆที่เราเห็น
ครับ ครับ ครับ
อืม
โอ้โหบางทีบรรทุกน่ากลัวมาก
โอ้โฮเป็นเหล็ก
ครับ
ปิกอัพคันนิดเดียว
ยาวๆอย่างงี้
มันแบบของพูนออกมาใหญ่กว่าตัวรถอีกอะ
ครับ
มีโทษบังคับไหมครับว่าห้าม
จริงๆมันมีเรื่องของกำหนดไว้ว่าถ้ายืดเกินจากตัวมันต้องมีแสดงเครื่องหมายนะครับ
อ
ครับ
จริงๆมันต้องทำเป็นแบบไฟสว่างทีนี้ก็เราแค่ติด
า ค่ะ ผ้าแดงอย่างงี้
ใช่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 
ซึ่งมันบางทีมันไม่คือไม่ปลอดภัยอ่ะตรงๆแต่มันก็มีโทษปรับอะไรนะครับแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยผมว่าถ้าจะมีการขนส่งอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ความระมัดระวังจริง
ค่ะ อืม พี่วิรัตคะโบกี้อยากเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่วิรัตรู้จักคำว่าโอนลอยไหมคะ
ครับ รู้จักครับ
อาค่ะอย่างบ้านเราเนี่ยจะนิยมทำการโอนลอยกันทีนี้ถ้าเราโอนลอยรถของเราไปแล้วแล้วรถคันนั้นเนี่ยเขาไปกระทำความผิดมีใบสั่งมาที่บ้านเราเราต้องไปจ่ายแทนเขาไหมคะ
ครับ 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 คืออย่างนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับโอนลอยบ้านเราเนี่ยมันคือการที่เราไปขายรถ
ครับ
อา
ในเต็นท์เนี่ยนะครับแล้วทางเต็นท์เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการที่เราให้เซ็นใบมอบอำนาจเอาไว้
ค่ะ อืม
ใบโอนกันไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดสมมติว่าใครขับรถไปชนอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นชื่อเราอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีใบสั่งที่ว่าเนี่ยนะครับส่งมาใบจราจรเนี่ยส่งมาที่บ้านน้องเขาเนี่ย
ไปยังเจ้าของเดิม
เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับน้องก็ต้องดูว่าเราคือกฎหมายเขาเขียนว่าถ้าเกิดใครกระทำความผิดคือผู้ขับขี่
อืม ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่เจ้าของรถ
ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ผู้ขับขี่ที่เขาส่งมาเป็นเจ้าของรถก็เนื่องจากว่า
เขาคิดว่าเจ้าของรถขี่
มัน เขาเห็นว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ตอนที่กล้องหรือว่ากล้องของทางจราจรเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาจับภาพได้เขาจับกทรถได้
เป็นทะเบียนรถ
ใช่แล้วเขาก็สามารถสืบได้ว่าเป็นเจ้าของคือเจ้าของเดิมคือใคร
อืม ค่ะ
แล้วเราต้องไปแสดงตนพิสูจน์ทราบยังไงว่าเราไม่ใช่เจ้าของรถแล้วครับ
เราก็ต้องเอาที่ว่าเนี่ยใบสั่งแล้วก็เรื่องการที่เราไปทำโอนลอยไว้เนี่ยไปที่สถานีตำรวจนั่นแหละนะครับไปแสดงว่าเราอะได้มีการโอนลอยไปแล้วและเราก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ
ค่ะ อืม
อ
ค่ะ
นะครับเพราะก็ถือว่าเราไม่ใช่ผู้ขับขี่
ืม
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนี้อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่าการที่เราจะซื้อขายรถยนต์เนี่ยต้องจำไว้เลยนะครับเป็นหลักเลยนะครับว่า
อืม
ถ้าเราจะขายได้แต่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนให้เรียบร้อยก็คือเรียกไฟแนนซ์มาเรียกคนที่จะซื้อใหม่เนี่ยมาเปลี่ยนแปลงกันให้ถูกต้องไปเลย
ค่ะ วันนี้เรียกได้ว่าหลากหลายเรื่องราวของกฎหมายจราจรนะคะรวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือการที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยรวมถึงถ้าเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่อย่างแรกคือต้องมีสตินะคะแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆตามที่พี่ทนายได้บอกเอาไว้ซึ่งวันนี้เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ทนายวิรัตแล้วก็พี่สายมากๆที่มาร่วมกับเราในรายการวันนี้ค่ะขอบคุณค่
ขอบพระคุณมากทั้งสอง
ครับ
ะ
ท่านเลยคร
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะที่ www.etvthai.tv ค่ะหรือถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้ง4คนแล้วก็ทีมงานรายการกฎหมายคลายเครียดปี 3 ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ